อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระค่ะพี่เดินทางมาถึง อี พี ที่หกสิบสี่กันแล้วนะคะพี่ๆขาค่ะอ่ายังไงก็ฝากพี่ เอฟ ซี ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะพี่ๆค่ะ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะพี่สามารถโทรหรือทักไลน์เข้ามาหาแม่บ้านได้เลยค่ะพี่ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า นะคะพี่ค่ะค่ะ วันนี้แม่บ้านก็มีพระมาให้พี่ได้รับชมกันนะคะพี่ค่ะอ่าวันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะพี่เรามาชมกันที่องค์แรกกันเลยนะคะพี่นี่ค่ะองค์แรกเป็นรูปถ่ายนะคะพี่รูปถ่ายเก่าหลังจานนะคะองค์นี้ค่ะนี่ค่ะ มีจานเต็มเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ นี่ค่ะ องค์นี้เป็นรูปถ่ายหลังจานนะคะพี่ นี่นะคะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เป็นรูปถ่ายหลังจานนะคะพี่ๆค่ะอ่า นี่ค่ะแม่บ้านให้ดูด้านหลังจานนะคะพี่นี่นะคะจานเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะพี่ นี่ค่ะ อ่าเป็นประมาณนี้นะคะพี่นี่เป็นรูปถ่ายหลังจานนะคะพี่ นี่ค่ะ เป็นรูปถ่ายเก่านะคะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะ อ่าเป็นประมาณนี้นะคะพี่เป็นรูปถ่ายเก่าหลังจานเนาะพี่เนาะอ้าวรายการถัดมานะคะพี่คะรายการถัดมาเป็นสมเด็จปกโพนะคะพี่นี่ค่ะ สมเด็จปกโพหลวงพ่อโหน่งนะคะพี่ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะพี่ค่ะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่เป็นสมเด็จปกโพนะคะพี่ เป็นหลวงพ่อโหน่งนะคะ นี่ค่ะนี่เป็นด้านหลังนะคะพี่ด้านหลังเป็นลักษณะมีรูแบบนี้นะคะ นี่ค่ะอันนี้เป็นสมเด็จปกโพหลวงพ่อโหน่งนะคะพี่ ขอบด้านข้างเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ นี่ค่ะ นี่นะคะ โอเคเป็นสมเด็จปกโพหลวงพ่อโหน่งนะคะพี่อ่ารายการถัดมาก็เป็นรูปถ่ายสองหน้านะคะรูปถ่ายเก่าสองหน้าค่ะพี่ นี่นะคะพี่พี่ นี่ค่ะเป็นรูปถ่ายเก่าสองหน้านะคะพี่พี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะพี่พี่ขานี่เป็นรูปถ่ายเก่าสองหน้านะคะพี่ นี่ค่ะ อ่านำมาพี่ๆได้รับชมกันนะคะพี่ๆค่ะอ่าดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะพี่ๆใช่ชอบแล้วก็สามารถโทรหรือทักไลน์เข้ามาหาแม่บ้านได้เลยนะคะอ้าวรายการถัดมานะคะพี่เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะคะพี่นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ นี่เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะคะพี่ นี่นะคะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ นี่ค่ะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงอันนี้เป็นด้านหลังของพระปิดตานะคะพี่ เป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะองค์นี้เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะคะพี่ๆขาเป็นสีสันก็ออกสีดำๆนะพี่นะ อ่านี่เป็นใต้ฐานนะคะพี่ นี่ค่ะสีสันนี่เป็นออกสีดำๆนะคะพี่ดำแบบ ดำเหมือนเป็นขี้ผงขี้ฝุ่นจับนะคะพี่ อ่าเป็นประมาณนี้นะคะ รายการถัดมาเป็นสมเด็จเก่านะคะพี่ค่ะชมกันเลยค่ะพี่นี่ค่ะ เป็นลักษณะของสมเด็จเก่านะคะพี่นี่ค่ะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะองค์นี้เป็นสมเด็จเก่านะคะพี่ เป็นด้านหลังค่ะพี่เป็นเนื้อด้านหลังของสมเด็จนะคะองค์นี้ค่ะ นี่นะคะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะพี่ดูให้ใช่ดูให้ชอบค่ะพี่ใช่ชอบแล้วก็สามารถโทรหรือทักไลน์เข้ามาหาแม่บ้านได้เลยนะคะพี่ สามารถขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะพี่ อ่าพี่ๆท่านใดที่แอดไลน์ไม่เป็นโทรเข้ามาได้เลยนะคะพี่ เดี๋ยวแม่บ้านจะแอดไลน์ถ่ายรูปเพิ่มให้ค่ะนี่นะคะเป็นสมเด็จนะคะพี่สมเด็จเก่านะคะองค์นี้ค่ะ นี่ค่ะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่แม่บ้านนำมาให้พี่ๆได้รับชมกันค่ะพี่เป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่ค่ะ นี่ค่ะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่อ้าวรายการถัดมาเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อลีนะคะพี่ นี่เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อลีนะคะพี่ขา นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่เป็นลักษณะเหมือนเป็นใบโพธิ์ด้านหลังนะคะพี่ นี่ค่ะ นี่นะคะพี่เป็นลักษณะแบบนี้ด้านหลังเป็นนี่นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้กันนะคะพี่ๆขานี่ค่ะเป็นลักษณะกลมๆเป็นเหมือน อะไรสักอย่างแม่บ้านก็ไม่แน่ใจนะคะพี่ชมกันเลยค่ะ พี่ๆท่านใดนะคะสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยค่ะพี่ เดี๋ยวแม่บ้านจะถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะคะพี่ค่ะ นี่เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อลีนะคะพี่อ่าเป็นประมาณนี้นะคะพี่ๆขา ค่ะ อ้าวรายการถัดมานะคะพี่รายการนี้เป็นรูปถ่ายนะคะพี่รูปถ่ายหลวงพ่อกลั่นค่ะพี่ นี่นะคะพี่นี่ค่ะเป็นรูปถ่ายเก่านะคะพี่ขา นี่นะคะ อ่าเป็นประมาณนี้นะคะพี่เป็นรูปถ่ายนะคะพี่ นี่เป็นด้านหลังด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะคะอันนี้เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกลั่นนะคะพี่รูปถ่ายเก่าหลวงพ่อกลั่นนะคะ อ่าเป็นประมาณนี้กันนะคะพี่ๆค่ะอ่า รายการถัดมานะคะพี่รายการนี้เป็นพระกิ่งคลองตะเคียนนะคะ นี่ค่ะพี่คราบความเก่ามาเต็มค่ะพี่นี่ค่ะ องค์นี้เป็นพระกิ่งคลองตะเคียนนะคะพี่ มียันด้านข้างแบบนี้นะคะนี่ค่ะ แลดูเก่าสวยงามค่ะพี่ นี่นะคะองค์นี้เป็นพระกิ่งคลองตะเคียนค่ะพี่ นี่นะคะ นี่เป็นพระกิ่งคลองตะเคียนนะคะพี่ขานี่ค่ะเก่าค่ะพี่ แลดูเก่ามากๆเลยนะคะพี่มียันมีฝุ่นคราบอะไรยังมาเต็มนะคะพี่ นี่เป็นใต้ฐานนะคะพี่ใต้ฐานมีลักษณะเหมือนเป็นยันหรือเป็นอะไรสักอย่างอยู่ใต้ฐานแบบนี้นะคะ อ่าเป็นประมาณนี้นะคะพี่อ่าค่ะ นี่นะคะ รายการถัดมานะคะพี่รายการถัดมาเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงเนื้ออัลปาก้านะคะพี่อันนี้เป็นเหรียญสีเงินนะคะพี่นี่ค่ะ นี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงเนื้ออัลปาก้านะคะพี่เป็นเหรียญสีเงินนะคะเหรียญนี้เป็นสีเงินนะพี่นะ นี่ค่ะชมกันเลยค่ะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะพี่ นี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพี่นี่ค่ะ นี่เป็นด้านหลังนะคะพี่ด้านหลังของเหรียญเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เป็นสีเงินนะคะพี่พี่นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านให้ชมขอบกันนะคะพี่ ด้านขอบนะคะอ่านี่ชมด้านหลังกันก่อนอ่าอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพี่ นี่เป็นด้านขอบค่ะพี่พี่ค่ะด้านขอบเป็นลักษณะนี้นะคะอันนี้เป็นด้านขอบของเหรียญหลวงพ่อแดงเนื้ออัลปาก้านะคะพี่ นี่ค่ะ อ่า นี่นะคะเป็นลักษณะแบบนี้มีชื่อหลวงพ่อติดนะคะพี่ นี่ค่ะเป็นลักษณะแบบนี้เลยเป็นเหรียญสีเงินนะคะพี่พี่ค่ะนี่ค่ะเป็นแบบนี้กันเลยค่ะพี่ อ้าวรายการถัดมานะคะ รายการนี้เป็นพระครูค่ะพี่พระครูทองสุขนะคะเป็นเหรียญพระครูทองสุขนะคะพี่นี่ค่ะ นี่นะคะเป็นเหรียญลักษณะแบบนี้นะคะพี่ นี่ค่ะเป็นเหรียญพระครูทองสุขนะคะพี่ นี่นะคะ นี่ค่ะอันนี้เป็นด้านหลังนะคะพี่ด้านหลังเหมือนเป็นอะไรติดสักอย่างค่ะพี่ นูนๆดำๆติดอยู่นูนๆแบบนี้นะคะพี่ติดนี่ค่ะ แม่บ้านก็ไม่ทราบว่าคืออะไรนะคะพี่นี่ค่ะ นี่นะคะพี่ๆท่านใดที่ทราบนะคะพี่สนใจนะคะติดต่อติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะพี่ โทรหรือทักไลน์เข้ามาหาแม่บ้านได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะพี่ อันนี้เป็นเหรียญ พระครูทองสุขนะคะพี่ด้านหลังมีอะไรสักอย่างติดอยู่ เป็นนูนๆออกมาอย่างนี้เลยนะคะพี่นี่เป็นขอบเหรียญนะคะพี่คะ นี่ค่ะ ขอบเหรียญเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ นี่นะคะอันนี้เป็นเหรียญพระครูทองสุขนะคะพี่อ่าเป็นประมาณนี้นะคะพี่สีสันก็อย่างที่แม่บ้านส่องตะกี้เลยนะคะพี่ อ้าว รายการถัดมานะคะพี่ รายการถัดมาเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่นี่ค่ะ เป็นเหมือนรูปพระพุทธแบบนี้นะคะพี่อันนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ นี่เป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะพี่เก่าๆกันชมกันเลยค่ะพี่ นี่นะคะองค์นี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ อ้าวภาพไม่ชัดเจนหรือว่ายังไงพี่ๆสามารถขอรูปถ่ายแม่บ้านเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็โทรติดต่อกันเข้ามาหาแม่บ้านได้นะคะพี่ขา ค่ะ องค์นี้เป็น เหรียญหล่อนะคะพี่เหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่นี่ค่ะเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะพี่ อ่า นี่นะคะเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาอ่า รายการถัดมานะคะพี่รายการนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่นี่ค่ะ มีชื่อหลวงปู่ด้านหลังนะคะพี่เป็น นี่ค่ะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะพี่ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะองค์นี้ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เขียนว่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีลักษณะแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนี่ค่ะ นี่นะคะพี่ๆค่ะเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะอันนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่นี่ค่ะมีชื่อหลวงปู่ติดด้านหลังนะคะพี่ นี่นะคะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ ค่ะอ่าเป็นประมาณนี้นะคะพี่ๆค่ะ อ้าวรายการถัดมานะคะพี่นี่นะคะอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะพี่นี่ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยรุ่นรวยทันใจนะคะพี่นี่ค่ะเดี๋ยวบ้านส่องให้ชมเนื้อกันนะคะพี่ นี่นะคะเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะพี่นี่ค่ะ เป็นสีออกแบบนี้นะคะพี่ดำๆลักษณะแบบนี้เลยค่ะพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะพี่เหรียญนี้ค่ะ รุ่นรวยทันใจนะคะพี่ค่ะนี่ค่ะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยค่ะพี่ค่ะ รุ่นรวยทันใจนะคะพี่นี่เป็นด้านหลังนะคะพี่นี่ค่ะ นี่นะคะเขียนไว้ด้านหลังว่ารุ่นรวยทันใจนะคะพี่ นี่เป็นขอบเหรียญนะคะพี่ขาขอบเหรียญด้านข้างเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะพี่นะ อ่าชมกันนะคะพี่นี่ค่ะนี่เป็นด้านขอบเหรียญนะคะนี่ค่ะ แม่บ้านให้ชมขอบเหรียญกันนะคะพี่พี่ขานี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะพี่รุ่นรวยทันใจค่ะรวยรวยรวยนะคะพี่พี่นี่ค่ะ อ้าวรายการถัดมานะคะพี่นี่ค่ะรายการนี้เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะพี่เหรียญอาจารย์ฟั่นปีสิบสี่ค่ะ นี่นะคะเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะพี่มีชื่ออาจารย์ฟั่นติดแบบนี้นะคะพี่ ปีสิบหกนะคะพี่พี่ขาแม่บ้านพูดผิดนะคะพี่ นี่นะคะสองห้าหนึ่งหกนะคะพี่ นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้เลยหรือจะเป็นสองห้าหนึ่งสี่แม่บ้านไม่แน่ใจนะคะพี่เหรียญนี้ นี่นะคะ เป็นลักษณะด้านหลังนะคะพี่ด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อ่านี่ค่ะ นี่เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นปีสองห้าหนึ่งหกนะคะพี่นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะพี่นี่นะคะ อ่าน่าจะเป็นปีสองห้าหนึ่งหกค่ะพี่ค่ะเขียนตามตามอันนี้เลยนะคะพี่แม่บ้านพูดผิดนะคะ ค่ะ ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะคะพี่นี่เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะพี่นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่สีสันก็เหมือนที่แม่บ้านส่องเลยค่ะพี่ค่ะ อ้าวรายการถัดมานะคะพี่ รายการนี้เป็นพระปีรันเก่านะคะพี่ นี่ค่ะดูความเก่ากันนะคะพี่ขานี่ค่ะ เก่าจริงๆนะคะพี่พระนี่ค่ะเป็นพระเก่าพระดั้งเดิมนะคะพี่เป็นพระปิรันเก่าค่ะพี่ขา นี่นะคะเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะพี่ นี่นะคะ องค์นี้เป็นพระปิรันเก่านะคะพี่ๆค่ะชมกันเลยค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่เป็นพระเก่าพระอันนี้นะคะพี่นี่ค่ะ นี่เป็นใต้ฐานนะคะพี่ใต้ฐานเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ อ่าเป็นประมาณนี้นะคะพี่ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะพี่ๆขาใช่ชอบแล้วก็สามารถโทรหรือทักไลน์เข้ามาหาแม่บ้านได้เลยนะคะพี่สามารถขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะพี่ นี่นะคะองค์นี้เป็นพระปิรันเก่านะคะพี่อ่า รายการถัดมาเป็นพระปิดตานะคะพี่พระปิดตาหลังแบบนะคะพี่นี่ค่ะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ มีแผ่นทองปิดด้านหน้านะคะพี่องค์นี้เป็นพระปิดตาเก่าหลังแบบนะคะพี่นี่ค่ะ ลักษณะพระปิดตาหลังแบบนะคะพี่นี่เก่านะคะพี่นี่ค่ะมีปิดทองด้านหน้าเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะนี่เป็นหลังแบบนะคะพี่นี่แม่บ้านให้ชมด้านหลังกันนะคะพี่ ชัดๆกันเลยค่ะพี่เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะเป็นพระปิดตาหลังแบบนะคะพี่นี่ค่ะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มีทองลักษณะเหมือนทองปิดอยู่ตรงนี้นะคะพี่อ่าเป็นประมาณนี้นะคะพี่เป็นแผ่นทองปิดเนาะ อ่า พี่ท่านใดที่ชื่นชอบนะคะพี่ติดต่อเข้ามาหาแม่บ้านได้เลยนะคะพี่ค่ะ แม่บ้านนะแอดไลน์ถ่ายรูปเพิ่มให้นะคะพี่นี่ค่ะเป็นประมาณนี้นะคะพี่ ตรงนี้เป็นพระปิดตาเก่านะคะพี่ค่ะ อ้าวรายการถัดมานะคะพี่นี่ค่ะ เก่านะ <laughs> องค์นี้เป็นเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะพี่นี่ค่ะ อ่าไม่ค่อยชัดนะคะพี่เดี๋ยวแม่บ้านจะแกะด้านในให้ดูนะคะ อ่า เดี๋ยวนะคะพี่แกะก่อน โอ้ดันอันนี้ออกออกเลยค่ะพี่อ่าเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่นี่ค่ะ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะพี่นี่ค่ะ บ้านให้ชมนะคะชมด้านในกันเลยค่ะพี่นี่ค่ะเก่าๆกันแบบนี้เลยนะคะพี่นี่ค่ะคราบเขียวๆยังติดกันอยู่เลยค่ะพี่แกะออกจากกรอบเก่าๆกันเลยค่ะพี่ นี่นะคะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะพี่นี่ค่ะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่นะคะพี่แกะออกจากกรอบกันเก่าๆชมกันเลยค่ะพี่นี่ค่ะ อ่าเป็นประมาณนี้นะคะพี่ๆค่ะนี่ค่ะ นี่เป็นด้านหลังนะคะพี่นี่นะคะ ด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแม่บ้านให้ชมขอบเหรียญนะคะพี่ๆแป๊บหนึ่งค่ะชมด้านหลังกันก่อนเนาะ นี่ค่ะ นี่เป็นขอบเหรียญนะคะพี่ขอบเหรียญเป็นแบบนี้เลยค่ะ คราบเขียวๆแม่บ้านเพิ่งแกะออกจากกรอบใหม่ๆเลยค่ะพี่กรอบเขาก็เก่าค่ะพี่ยางเยิงเขาเปื่อยหมดแล้วพี่น่าจะนานแล้วค่ะ นี่นะคะองค์นี้เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะพี่นี่ค่ะ มีชื่อหลวงปู่ติดตรงนี้นะคะ อ่าเป็นลักษณะแบบนี้กันนะคะพี่ๆขาค่ะ ก็เป็นประมาณนี้เนาะอ่า แม่บ้านจะประกอบคืนได้เหมือนเดิมไหม <laughs> แม่บ้านขออนุญาตวางไว้ก่อนนะคะพี่ขาเดี๋ยวแม่บ้านไปประกอบพี่ ค่ะ อ่า รายการถัดมานะคะพี่รายการนี้เป็นขุนแผนวัดบ้านกระนะคะพี่นี่ค่ะ ชมกันค่ะพี่เก่าๆกันแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่เป็นขุนแผนวัดบ้านกลางนะคะพี่ชมกันเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะพี่เก่าๆกันเลยค่ะพี่นี่ค่ะ พระเก่าย่อมมีร่องรอยเนาะพี่เนาะนี่ค่ะนี่เป็นลักษณะของพระค่ะพี่ พระขุนแผนนะคะพี่องค์นี้เป็นขุนแผนวัดบ้านกลางนะคะ นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่อ่า เนื้อด้านหลังขององค์ขุนแผนเป็นแบบนี้นะคะพี่ นี่นะคะ อ่าอันนี้เป็นขุนแผนบ้านกลางนะคะพี่นี่เป็นใต้ฐานนะคะพี่ นี่ค่ะชมกันเลยค่ะพี่เป็นเก่าๆกันแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่เป็นขุนแผนบ้านกลางอ่ารายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทบค่ะพี่นี่ค่ะ เป็นแบบนี้เป็นสีแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะสีสันเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะ นี่แม่บ้านส่องให้ดูนี่ค่ะเป็นแบบนี้นะคะสีสันนี่ค่ะมีชื่อหลวงพ่อทบติดแบบนี้เลยค่ะพี่องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะพี่ ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะพี่ๆขาใจชอบแล้วก็สามารถโทรหรือทักไลน์เข้ามาหาแม่บ้านได้เลยค่ะพี่ สามารถขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขา พี่ท่านใดที่ add ไลน์ไม่เป็นนะคะโทรเข้ามาที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะพี่เดี๋ยวแม่บ้านจะ add ไลน์ถ่ายรูปเพิ่มให้ค่ะนี่นะคะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะพี่ค่ะ วันนี้ก็ฝากพี่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะพี่อ่า นี่นะคะวันนี้ถ้าแม่บ้านพูดผิดพูดไม่ถูกยังไงก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะคะพี่ภาพไม่ชัดเจนหรือว่าพูดผิดยังไงก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะพี่ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะพี่ปกปักรักษาคุ้มครอง พี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนให้อยู่ดีอยู่เย็นเป็นสุขนะคะพี่ขาค่ะตลอดปีและตลอดไปนะคะพี่ค่ะแม่บ้านก็ขอจบคลิปที่หกสิบสี่ไว้เพียงเท่านี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ